ตอนนี้น้องฮักแพงกำลังฟ้อนถวายปู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อยากไลฟ์สด ยืน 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 บังกล้องจะบ่ ป๊าดบ่เคยเห็นจักเที่ย มาฟ้อนงามแท้ บ่ได้แม่นฮักแพงเลย ไม่ใช่เลย องค์ลงลูกพี่น้อง โอ้ยอันซ่อนอันซ่อน
ครับเอาไม้ไปเลยเอา ส่งให้สำหรับทีมงาน เพชรลำเพลินต่อนะครับท่านไอ้ไส้ ขออนุญาตครับ เมื่อกี้ก็ถือว่าจบกันลงไปสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นุ่มโจ พร้อมกับทีมงาน เมื่อนี้นะครับ ผมผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับหัวหน้า ผู้นำทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับหมอลำเพชรลำเพลิน พี่ไส้นุ่มโจนี่แหละ แล้วก็ลูกคุณแม่สุภาพนามวงศา ซึ่งเป็นลูกหลานปูสนชัยนี่แหละปูห้ามัดแล้วก็ปูทุกพระองค์ นะครับวันนี้ขอสวัสดีนะครับ ทุกท่านเด้อปูทุกๆพระองค์แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเมื่อนี้พร้อมกับนะครับแม่พรพรพิรดี
จับกล้องให้ข้อย ไปลาปู่ก่อน
หัวหน้าผู้นำทีมงานพร้อมกับลูกสาวทายาทเพชรลำเพลินน้องนีน่าอาภัสรานะครับวัย10 ขวบเมื่อนี้เวลาหน่อยครับจะมาล่ำถวายให้ปูในปีนี้นะครับให้น้องนีน่ากับแม่นี่แหละจะเอาล่ำเพื่อนเด้ออาจารย์เด้อสองก่อน สองก่อนต่อกันเลยเมดเล่นะครับล่ำเพื่อนเอาจังหวะเมื่อกี้นี่แหละ ตามที่น้องหักแพงลองเมื่อกี้นี่นะครับจังหวะลำเพื่อนสิให้เอาให้แม่พรบอกจังน้อยก่อนแล้วกัน ลูกสาวน้องนีนาครับ
อาจับมันนะลาปู่ก่อน
ก็ วันนี้นะคะมีโอกาสได้มากราบคารวะแล้วก็ได้มาทำพิธีบวงสรวง วันนี้เป็นวันดีฤกษ์งามยามดีนะคะมื้อนี้ลูกหลาน ได้มา กราบขอพรปู่ เป็นนางเอกวงปู่วงย่า 22 ปีนะคะ ก็มีโอกาสได้ออกมา สร้างวงเป็นของตัวเองนั่นก็คือหมอลำเพชรลำเพลิน นะคะปีหน้าอยู่ดีมีแฮงลูกหลานก็สิเฮ็ดเป็นวงสองขึ้นมานั่นก็คือหมอลำเสียงสะอ่อนเด้อพี่น้องฝากไว้นำแหน่กันแล้วกันหมอลำเพชรลำเพลินกับหมอลำเสียงสะอ่อนนะคะ บัดนี้มาขอมาเล่าปู่เลยเด้อ ฤกษ์งามยามดีลูกหลานก็สิจังสิมาข่าวปู่อีกเทื่อนึงฝากรถแห่เพชรลำเพลินพร้อมนะคะเอาบัดนี้หมอลำเพชรลำเพลิน สีมาถวายเสียง ให้ปู่แล้วก็ให้ ปู่ย่าพี่น้องหลายๆหม่องเพิ่นได้ชื่นชมยินดี นำกันเด้อพี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องวันนี้สายบุญทุกๆสายสายบุญทุกๆท่าน มาตุ่มมาโฮมกันนะคะ
สวยทุกวันห้ามแก่
สวยทุกวันห้ามแก่
มันดีตัวดีแต่ว่า
เพิ่นว่าฟังลำเพลินเพิ่นว่าฟังลำเพลินให้เสเวิร์นหัวใจ ฟ้อนใส่หมอลำเพลินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กับก่อนลำตีกองน้ำพี่น้องตีกองน้ำ และพอแต่มาถึงกำ นาทีทำเป็นน้ำ และนั่งสิละเครื่องลง นั่งสิปงเรือเครื่องไว้ ที่
อันนี้จังนาทีแล้ว
เอิ้นใส่
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันแม่ติ๋มจะพาลูกกลับแล้วไปพักผ่อนเนาะมื้อแลงมีโชว์นะคะ
มาลอยลอง